เรากำลังมีคนที่จะพาให้น้องๆเนี่ยได้ก้าวข้ามขึ้นไปอีก ซึ่ง 3 นักเตะนี้ผมเชื่อว่านี่คือแนวรุกที่จะเป็น next gen เป็นอนาคตของทีมชาติไทยเป็นแนวรุกยุคใหม่ของทีมชาติไทยเลย และอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีแนวรุกหลังกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลยุคหนึ่งของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory กับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าครับวันนี้ผมจอนนะฮะจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวที่ผมมองเห็นครับอนาคตของทีมชาติไทยเลยครับหลังจากที่ได้ดูเกมนะครับทีมชาติไทยบุกไปเอาชนะสิงคโปร์3-1 ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 นัดที่ 2 นะครับซึ่งทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยเก็บ 3 แต้มแล้วก็กลับมาอยู่ในเส้นทางของการลุ้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียได้สำเร็จนะครับซึ่งหนึ่งในเรื่องที่ผมประทับใจก็คือการได้เห็น 3 นักเตะแนวรุกนะครับหลังกองหน้านะครับได้ยืนในตำแหน่งที่เขาถนัดนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมมาโน่ โพลกิ้งนะครับที่ฟังเสียงของแฟนบอลนะครับฟังกระแสของแฟนบอลนะครับแล้วก็เราได้เห็นเนี่ยสุภโชคสารชาติยืนในตำแหน่งฝั่งซ้ายนะครับ มีศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับในตำแหน่งแนวรุกฝั่งขวาแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาอยู่ตรงกลางนะครับเป็นมิดฟิลด์เบอร์ 10 แทนที่ของชนาธิป สรงกระสินธ์ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับจากเกมที่แพ้จีน1-2 ที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อวันพฤหัสที่แล้วนะฮะซึ่ง 3 นักเตะนี้ผมเชื่อว่านี่คือแนวรุกที่จะเป็น next gen เป็นอนาคตของทีมชาติไทยเป็นแนวรุกยุคใหม่ของทีมชาติไทยเลยและอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีแนวรุกหลังกองหน้าที่ดีที่สุดตลอดกาลยุคหนึ่งของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้เดี๋ยววันนี้ฮะเราจะไปเจาะลึกเหตุผลว่าทำไมผมกล้าพูดคำนี้ออกมานะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับวันนี้ก็ 23,000 24,000 แล้วก็อยากไปถึง 30,000 เร็วๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังขอบคุณทุกท่านนะครับที่กด Subscribe ติดตามพวกเรานะครับอย่างแรกเลยครับที่ผมอยากจะไปพูดถึงน้องเช็คน้องบุ๊กน้องแบงค์เนี่ยที่มองว่าทำไมนี่คือ 3 แนวรุกที่จะเป็น next gen ที่ยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยนะครับหนึ่งเลยครับนี่คือ wonderkid จากไทยลีกที่ปัจจุบันยังมีอายุน้อยพวกเขาเติบโตมาจากศึกฟุตบอลไทยลีกได้ลงสนามตั้งแต่อายุ 15 16 17 โดยประมาณครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องพิสูจน์ตัวเองในเวที ระดับไทยลีกนะครับโดยศุภโชคสารชาติเนี่ยเขาได้ลงสนามนะครับให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับตั้งแต่อายุประมาณสัก 16-17 ปีนะครับแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมามากมายนะครับโดยแชมป์ไทยลีกเนี่ยเขาได้มาแล้ว 4 สมัยนะฮะแล้วก็แชมป์ FA คัพ2สมัยแชมป์ลีกคัพอีก 3 สมัยนะครับแล้วก็ติดทีมชาติไทยนะครับสำหรับเจ้าเช็คเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณ 19 ปี ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาครับปัจจุบันอายุ 24 ปีก็ยังไม่เยอะมากนะครับยังมีเวลาในการใช้งานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ลงสนามให้กับเชียงรายเนี่ยตั้งแต่อายุ 15 แล้วก็ยิงประตูนะครับสร้างสถิติยิงประตูด้วยอายุน้อยที่สุดนะครับ15 ปี 11 เดือน 28 วันนะครับเป็นการทำประตูให้กับเชียงรายในวันที่ 18 ตุลาคมปี 2558 นัดที่แพ้ให้กับเมืองทองยูไนเต็ด1-4 ซึ่งสถิตินั้นเกิดขึ้นและหลังจากนั้นก็โดนศุภณัฏฐ์เหมือนตาทำลายนั่นเองนะครับโดยเอกนิษฐ์เนี่ยหลังจากนั้นเขาก็เป็น wonderkid ในศึกฟุตบอลไทยลีกครับและก็พาเชียงรายนะครับคว้าแชมป์ไทยลีกได้สำเร็จในปี 2019 นะครับซึ่งถือว่าเป็นแชมป์ที่แบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ยอดเยี่ยมมากๆซึ่งหนึ่งในนักเตะที่สร้างผลงานได้ดีให้กับกวางซงมหาภัยนั่นก็คือเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์เนี่ยแหละฮะแล้วก็ติดทีมชาติไทยเรื่อยมาตั้งแต่อายุ 19 นะครับ U19 U23 นะครับแล้วก็ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับปัจจุบันอายุ 24 ปีติดทีมชาติไทยตั้งแต่ 2019 นะครับในยุคของอากิระนิชิโนะย้อนไป 4 ปีที่แล้วก็คือตั้งแต่อายุ 20 ปีแล้วก็ทำประตูให้กับทีมชาติไทยได้ด้วยนะครับในศึกฟุตบอลโลก 2022 ครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นคนยิงประตูให้กับทีมชาติไทยในเกมที่เอาชนะ UAE ได้ 2-1 ที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับปลายปี 2019 นั่นเองคือเป็นเด็กที่เติบโตมาเป็น wonderkid ที่เติบโตมานะครับและอีกรายหนึ่งก็คือศุภณัฏฐ์เหมือนตาโอ้โหล่าสุดก็เพิ่งยิง2ประตูนะครับในเกมที่เอาชนะสิงคโปร์ได้แล้วก็เป็นเกมที่เขาเนี่ยสามารถทำประตูร่วมกับพี่ชายได้ในเกมเดียวกันในศึกฟุตบอล ทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ด้วยนะครับศุภณัฏฐ์เนี่ยทำลายสถิติของเอกนิษฐ์ครับเคยเป็น1ใน60ดาวรุ่งพุ่งแรง ของโลกใบนี้เลยในการจัดอันดับของ The Guardian นะครับสื่อดังในประเทศอังกฤษ ทำลายสถิติของเอกนิษฐ์นะครับเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในศึกฟุตบอลไทยลีก 15 ปี 9 เดือน 25 วันนะครับในเกมที่ บุรีรัมย์เนี่ยเอาชนะแอร์ฟอร์สได้5-0นะครับหลังจากนั้นก็ทำลายสถิติอีกเยอะแยะเลยครับทำลายสถิติอายุน้อยที่สุดของสโมสรนะครับที่ได้เล่นในศึกฟุตบอล AFC Champions League นะครับแล้วก็เป็นอันดับ 5 ที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เล่นในศึก AFC Champions League แล้วก็เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในศึกฟุตบอล AFC Champions League นะครับแล้วก็เป็นนักเตะอายุน้อยที่สุด ที่ทำประตูได้ในศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียด้วย แล้วก็ยิงให้กับทีมชาติไทยทุกชุดในเยาวชนนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย ไม่ว่าเป็น U16 ชิงแชมป์เอเชีย U19 ชิงแชมป์เอเชีย U23 ชิงแชมป์เอเชีย และปัจจุบันก็ยังเพิ่งอายุ 21 ปีเท่านั้น นี่คือสุดยอด wonderkid 3 คนครับที่มารวมตัวกันอยู่ข้างหลังกองหน้า คนหนึ่งเล่นฝั่งซ้าย คนหนึ่งตรงกลาง แล้วก็คนหนึ่งฝั่งขวานะครับ อันนี้คือการรวมตัวสุดยอด wonderkid ที่อายุยังไม่มากนักนะฮะ อย่างที่ 2 ครับที่ผมรู้สึกว่าทำให้ 3 คนนี้เนี่ยโดดเด่นขึ้นมาเยอะมากๆในเกมล่าสุดนั่นคือ ตอนนี้พวกเขาไม่ได้อยู่ในไทยลีกแล้ว เป็น wonderkid จากไทยลีกที่เดินทางไปเล่นที่ต่างประเทศได้รับการยอมรับด้วยนะครับ สุภโชคสารชาติตอนนี้เล่นอยู่กับคอนซาโดเรซัปโปโรในศึกฟุตบอลเจลีกทั้งยิงทั้งจ่ายครับ ส่วนเอกนิษฐ์ปัญญาเล่นอยู่กับอุระวะเลดไดมอนด์นะครับ นี่คือทีมระดับเกรดในระดับแชมป์ AFC Champions League เมื่อฤดูกาลก่อน และได้เล่นในศึก AFC Champions League กับอุระวะในปีนี้ และทำประตูได้ด้วยนะครับ นัดล่าสุดลงมาแทนพี่เจชนาธิป สรงกระสินธ์แล้วก็ทำผลงานได้ดีมาก โดดเด่นมากๆ แอสซิสต์ไป1แอสซิสต์ให้กับสุภโชคสารชาตินะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะแอสซิสต์ให้กับทั้งศุภณัฏฐ์ลูกหนึ่งนะที่ยกบอลข้ามกองหลังไปโห vision ในการจ่ายบอลดีมากนะครับ แล้วก็มีลูกหนึ่งเกือบจ่ายให้กับสุภชัยใจเด็ดยิงไกล แล้วก็มีลูกไขว้ด้วยเล่นดีมากนะครับสำหรับเจ้าเอกนิษฐ์แล้วก็อีกรายหนึ่งครับที่เล่นอยู่ในลีกนอกเหมือนกันเนี่ยคือศุภณัฏฐ์ เหมือนตาครับเล่นอยู่กับ OH Leuven ในวัยเพียงแค่ 21 ปีได้ไปอยู่ในลีกเบลเยียมแล้ว การได้เล่นอยู่ในลีกต่างประเทศ นั่นหมายถึงว่าพวกเขามีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะไปปรับตัว ไปสู้กับนักเตะระดับแบบยุโรป ไปสู้กับนักเตะในระดับแบบเจลีกนะครับปรับตัวแล้วก็มีการต่อสู้เพื่อที่จะแย่งชิงในตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นตัวจริง ไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองโอกาสในการลงสนาม ทุกอย่างครับสภาพจิตใจน้องๆพวกนี้แข็งแกร่งมาจากลีกนอกพร้อมกันเนี่ย sense บอลทุกอย่างมันเข้าขากันหมดครับไปที่เรื่องที่ 3 ที่ผมจะบอกคือ ฟุตบอลมันทันกันหมดสำหรับ 3 คนนี้ พอมาจากลีกนอกปุ๊บฟุตบอลมันทันกันครับสมัยปัจจุบันเนี่ยการสลับตำแหน่งในแดนแนวรุกเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเมื่อก่อนครับถ้าเราเห็นปีกซ้ายเขาก็จะอยู่ฝั่งซ้ายเห็นปีกขวาก็อยู่ฝั่งขวาอย่างนั้นฮะไม่มีการมาสลับกันแต่ปัจจุบัน 3 รายนี้ผมเชื่อว่าเขามีความเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ครับมีความ smooth ในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งอย่างรวดเร็วในเกมและก็เข้าใจเลยว่าพอเวลาคนนี้มาอยู่ฝั่งนี้คนไหนจะต้องไปอยู่ฝั่งไหนนะครับสุภโชคเนี่ยเขาเล่นฝั่งซ้ายได้ดีแต่เขาก็เล่นกองกลางตัวรุกได้เล่นฝั่งขวาก็เล่นได้นะครับแล้วก็ศุภณัฏฐ์เล่นไปถึงกองหน้าได้ฝั่งซ้ายเล่นได้อยู่แล้วแล้วก็กองกลางตัวรุกหลังกองหน้าหรือว่ากองหน้าตัวต่ำก็เล่นได้เอกนิษฐ์ก็เช่นกันปีกขวาเขาก็เล่นได้ในยุคอากิระนิชิ นิชิโนะเนี่ยเป็นปีกขวาตัวจริงของทีมชาติไทย ฝั่งซ้ายเขาก็เคยเล่นกับสโมสรกับเชียงรายเนี่ยเลี้ยงตัดเข้าในนะครับแล้วก็ยิงแบบสุภโชคเลย คือมันสลับกันได้หมดครับและ 3 คนนี้มีทุกอย่างที่นักเตะสมัยใหม่ในแนวรุกควรจะมี ไม่ว่าจะเป็นความคล่องความฟิตความเร็วนะครับความฉลาดในการเล่นมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลแล้วก็ไม่ทิ้งเกมรับด้วย โดยเฉพาะศุภณัฏฐ์ เหมือนตาผมชอบมากเลย เขาเป็นคนที่มีทัศนคติไม่ทิ้งเกมรับจริงๆ เป็นปีกขวาที่มีความฟิตและลงมาช่วยแบ็คขวาบ่อยมาก นัดล่าสุดเนี่ยตอนที่ 1-1 เนี่ยมาโน่โพกิ้งจับไปเป็นวิงแบ็คขวาด้วยรับผิดชอบทั้งเกมรับเกมรุกแล้วก็ทำผลงานได้ดี คือมันเป็นตำแหน่งที่เขาเนี่ยเคยเล่นอยู่แล้วนะครับ ในระบบหลัง 3 ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีหลัง 3 เป็น 3-5-2 หรือ 3-4-3 โดยศุภณัฏฐ์เนี่ยเขาจะเล่นฝั่งขวาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องช่วยรับผิดชอบเกมรับทางฝั่งขวาอยู่แล้วนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเลย ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็สามารถทำได้ดีในเกมล่าสุดนะครับทั้งลงไปรับแล้วก็ขึ้นมารุกแล้วก็ยิงได้ 2 ประตูด้วย นี่คือเรื่องที่3นะครับเรื่องแรกก็คืออายุยังน้อยเป็น wonderkid นะครับโตขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่องที่ 2 โตขึ้นมาพร้อมกันเสร็จไปลีกนอก พอไปลีกนอกเสร็จฟุตบอลมันทันกันนะครับอย่างที่ผมบอกไป 3 เรื่องนี้ อย่างที่ 4 ครับเราไม่ได้จับ 3 คนนี้มาโดยที่พวกเขาไม่รู้จักกัน เขาเล่นด้วยกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งศุภณัฏฐ์กับสุภโชคเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้ว เพราะเป็นพี่น้องกันเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ พอมาอยู่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยกันนะครับ ก็เล่นในทีมเยาวชนด้วยกันคว้าแชมป์โค้กคัพมาด้วยกัน นัดชิงชนะเลิศก็ลงสนามด้วยกันชนะเมืองทอง 1-0 สุภโชคเป็นคนยิงนะครับผมก็ไปดูเกมในวันนั้นด้วย แล้วก็ขึ้นมาอยู่ทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีก็เล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็มาอยู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ปัจจุบันก็เล่นด้วยกันแล้ว ส่วนเอกนิษฐ์เนี่ยเขาก็เล่นกับสุภโชคนะครับตั้งแต่ชุดอายุไม่เกิน 23 ปีหลายต่อหลายรายการมาด้วยกัน แล้วก็อยู่กับศุภณัฏฐ์แล้วก็เล่นกับศุภณัฏฐ์นะครับในชุดอายุไม่เกินตั้งแต่โห 23 ปีเนี่ยหลายรายการเลยครับเอกนิษฐ์ศุภณัฏฐ์สุภโชคเราจะเห็นชื่อนี้ครับเล่นกับทีมชาติไทยชุดเยาวชนมาด้วยกันมาตลอด เพราะฉะนั้นการจับพวกเขามาอยู่ด้วยกันเนี่ยหลังกองหน้าด้วยกันเนี่ยมันเลย smooth ไปหมดฮะและก็สุดท้ายครับเหตุและผลสุดท้ายคือเรากำลังมีคนที่จะพาเหตุผลที่ผมบอกไปทั้งหมดให้น้องๆเนี่ยได้ก้าวข้ามขึ้นไปอีก นั่นก็คือมาซาทาดะอิชิอิครับนี่คือโค้ชที่เคยประสบความสำเร็จพาคาชิมะแอนท์เลอร์นะครับคว้าแชมป์เจลีกคว้าแชมป์เอ็มเพอเรอร์คัพคว้าแชมป์ลีกคัพนะครับของศึกฟุตบอลในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็มาอยู่กับประเทศไทยเนี่ยมาคุมสมุทรปราการซิตี้สร้างชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมา แล้วก็ไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด triple แชมป์2ฤดูกาลติดต่อกัน 6 แชมป์เต็มๆ ไม่มีแชมป์ไหนที่ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับสำหรับมาซาทาดะอิชิอิเขาทำได้ทุกแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนหน้านี้ 2 ฤดูกาลติดๆครับแล้วก็ตอนนี้ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยชุดใหญ่แทนที่ของอเล็กซานเดร์มาโนโพกิ้งที่โบกมือลาทีมชาติไทยไปเรียบร้อยหลังจากทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนักนะครับในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชีย รอยต่อนี้จะเป็นอิชิอิในการมาทำทีมต่อไปอิชิอิจะเข้ามาแล้วก็จะต้องเจอกับทีมชาติญี่ปุ่น นะครับในแมตช์อุ่นเครื่องเตรียมทีมเอเชียนคัพในช่วงปีใหม่นี้แล้วก็ต่อเนื่องหลังจากนั้นก็จะมีศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียหรือว่าเอเชียนคัพ 2023 ที่กระเถิบไปเล่นในเดือนมกราคม 2024 ที่ประเทศกาตาร์ในการเจอกับทั้งซาอุดิอาระเบียคีร์กิสถานโอมานเรามีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบนะครับเจอกับ3ทีมนี้ผมว่าไม่ได้ยากเกินความสามารถของนักเตะไทยแต่อย่างใดนะฮะแล้วก็สุดท้ายเราจะต้องมีคิวอีก4เกมนะครับในการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียไม่ว่าจะเป็นการเจอกับเกาหลีใต้ทั้งเหย้าและเยือนนะฮะแล้วก็มีการเจอกับจีนในการไปเยือนและเจอกับสิงคโปร์ในบ้านด้วยนะฮะซึ่งอิชิอิการเข้ามาของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าเลเวลระดับอิชิอิที่ผ่านประสบการณ์ในการเคี่ยวเข็นนักเตะดังๆในประเทศญี่ปุ่นหรือในประเทศไทยมานะครับเขาจะสามารถหารูปแบบวิธีการเล่นระบบการเล่นที่ทำให้3คนนี้ฮะทั้งสุภโชคสารชาติศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญาที่ปัจจุบันเนี่ยเกินกว่าลีกไทยไปแล้วเนี่ยทำให้ทีมชาติไทยนะครับมีแนวรุกที่ดีขึ้นเฉียบขาดขึ้นเฉียบคมขึ้นนะครับแล้วก็มีความวูบวาบมากขึ้นไอ้วันที่เจอกับสิงคโปร์เนี่ยก็วูบวาบแล้วนะครับแต่เราก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งก็คือสิงคโปร์แต่คู่แข่งด่านต่อไปเนี่ยคุณจะต้องเจอกับทั้งซาอุนะครับญี่ปุ่นที่จะได้ไปฟุตบอลโลกมาก่อนหน้านี้ก็ทำผลงานได้ดีด้วยเจอกับคีร์กิสถานโอมานนี่ก็ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะครับในระดับฟุตบอลเอเชียแล้วก็มีขู่เดี๋ยวต้องเจอกับเกาหลีใต้ทั้งเหย้าและเยือนอีกนะครับเพราะฉะนั้น3คนนี้แหละฮะจะเป็นความหวังของทีมชาติไทยและอิชิอิเนี่ยแหละครับจะเป็นเรือจ้างจะเป็นคนที่เคี่ยวเข็นให้3คนนี้ก้าวข้ามขีดจำกัดขีดความสามารถของเขาอีกเพราะนี่คือหน้าที่โค้ชครับโค้ชมีหน้าที่รีดศักยภาพของนักเตะออกมาให้มากที่สุดที่เขามีและเพิ่มพูนความสามารถให้มันเพิ่มขึ้นและเป็นรีดให้มันสูงขึ้นไปอีกนี่คือหน้าที่โค้ชแล้วผมก็รู้สึกว่าอิชิอิมีความเก่งพอที่จะทำได้ซึ่งตอนนี้ครับผมก็รู้สึกว่าหลังจากที่ ทีมชาติไทยเนี่ย ในตอนนี้นะฮะในปี 2023 เนี่ยนักเตะที่เคยเป็นยุค Golden Generation นะครับยุคทองของทีมชาติไทยที่อยู่ภายใต้การคุมทัพของพี่โก้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับที่เคยคว้าแชมป์ซีเกมส์ 2013 เคยคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup 2014 2016 นะครับแล้วก็มีคว้าแชมป์ซีเกมส์ 2015 ภายใต้การคุมทัพของ พี่โชคโชคทวีพรหมรัตน์นะครับแล้วก็คว้าอันดับ 4 ในการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ 2014 ที่อินชอนประเทศเกาหลีใต้รวมไปถึงการผ่านเข้าถึงรอบ 12 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 3 ได้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นชนาธิป สรงกระสินธ์ ไม่ว่าจะเป็นธีราทรบุญมาทันสารัชอยู่เย็นทิติพันธ์พ่วงจันทร์ธนบุญเกษารัตน์กวินธรรมสัจจานันท์ธีรศิลป์แดงดานะครับ Golden Generation ต่างๆในชุดนั้นเนี่ยปัจจุบันก็บางคนก็ โรยราไม่ได้ติดทีมชาติแล้ว บางคนก็อายุเลข 3 แล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องปั้นนักเตะ next gen ยุคใหม่ ดาวดวงใหม่ๆต่อมานะครับ ซึ่งแนวรุกหลังกองหน้าผมว่า 3 รายนี้เนี่ยนะฮะที่จะเป็น next gen ให้กับทีมชาติไทยในยุคที่มีมาซาทาดะอิชิอิเข้ามาคุมทีมครับ และนี่ก็คือเรื่องราวนะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับใน JohnStory ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ